น้องเกลอยากกินไก่ เค เอฟ ซี เห็นปะนะครับ ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกแล้วนะครับ แก๊ปน้อยพาแซ่บพาเลาะนะครับผม วันนี้มาพร้อมครอบครัวครับพี่น้อง พา กันน้องเกลนะครับ มา เลาะหาแนวกินนะครับผม ครับบรรยากาศวันนี้ก็ ฝนตกนะครับเบิดมื้อนะครับตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็อยู่ศรีเกษนะครับผม อำเภอเมืองนะครับ นี่ครับ ขับรถกับฝนตกบรรยากาศดีครับผม บ่ฮ้อนนะครับ <laughs> วันหยุดนะครับบ่ได้ทำงานนะครับวันนี้เกียวก็ อยากไปเลาะนะครับอยากหาแนวกินเพิ่นว่า เห็นบ่หลายมื้อแล้วนะครับพี่น้องอยากกินไก่อยากกินไก่นะครับ อืมครับผม นี่ถึงแล้วไก่ เค เอฟ ซี ครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับบ่ทันเข้าไปนะครับ น้องกันน้องเกลนะครับ อุ้ยดีๆนะครับพี่น้อง ถูกใจเพิ่นหลายนะครับนี่ครับ เค เอฟ ซี นะครับ ของที่เด็กชอบนะครับผมนี่ครับหายแล้วบาดนี้ เราก็ยกมาแล้วนะครับ ถูกใจหลายนะครับพี่น้อง อืมครับ มากหลายนะครับอืม โอ้ แซ่บเพิ่นว่า ครับบรรยากาศนะครับ วันหยุดนะครับผม อ่านี่ครับกินแล้วพาเด็กน้อยไปเลาะหาเล่นก่อนนะครับพี่น้องเลาะเมืองของนะครับสินค้านะครับ ครับ เมืองผู้คนนะครับเปิดหูเปิดตานะครับพี่น้อง เฮ็ดให้เด็กๆมีความสุขนะครับ จะเอาใส่ใจเพิ่นนะครับ นี่กันกำลังเดี๋ยวออกมานะครับพี่น้อง เฮ็ดแต่งานนะครับพี่น้องเพิ่งมีเวลาพาเพิ่นออกมานะครับ บ่ค่อยมีเวลาปานใด ครับผมฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ